แม่
จ้า
ไปไหนแม่นี่
ไม่ไปไหนดอกไม่ทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้านนี่ ล้างรถให้เบิ่งว่ารถเกี่ยวน่ะ คู่ตาน่ะ
โอ้มันล้างดอกมันจะไปเลี้ยงควายแม่
เลี้ยงควายน่ะไม่ว่าง
ไม่ดอกมันจะไปเลี้ยงควายแหละ
แม่ ถ้าเกี่ยวให้หมดเลยนะ
นี่ ขนาดจะล้างให้
ล้างรถ
นะเขาเหมาะเอาก่อน
เอาก่อน
ไอ้ดู
ฮะ
พ่อสั่งมาไปเกี่ยวข้าวด้วยวะเขาล่ม
เขาล่มอีกแล้วนะ ดูว่าตั้งแต่เอารถมาแม่ก็ให้เจอหนูเกี่ยวเขาหล่มเขาหล่มหมดเลย
เอา 50 ไร่เด้เขาให้หนูหมดเลย
เหนื่อย ฮะ
ใช่
50 ไร่ให้หนูหมดเลย
ใช่ใช่
ไปเลย
งานประดันวัดแม่งุกแต่ของก็งุกคือกัน
ใช่ไหมแม่ ได้ใครเนาะ
ใช่
ก็ได้ใคร
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้าให้แม่ล้างรถให้นะคะก็ป้าล้างให้จ้าอันนี้ก็จะเอาเครื่องพ่นยาพ่นฮอร์โมนนะคะมาฉีดจ้ามาเป็นเครื่องล้างรถแทนจ้านี่นะจ้าโอ้ยเครื่องมันแรงอ่ะเนาะแกเอ้ย ตัวนี้นะคะจะเป็นรถเกี่ยวนวดเขาคูโบต้า DC 108X Cabin นะคะเป็นตู้แอร์จ้า นี่นะคะก็ใช้คนแก่เนาะแต่ว่านางมดไร้บาทอยู่เด้อแกเอ้ยโอ้ฟ้ากระมืดมาฝนจีตกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะเอารถมาร่างนะคะพี่ๆทุกคนก็มาเกี่ยวเขาค่ะแกเอ้ยนี่แหละเนาะวาสนาลูกสาวบ้านนี้นะคะก็เหมือนผู้ชาย นี่แหละมันก็สมควรแล้วที่นางจะเอาลูกเขยมาช่วยงานที่บ้านนะคะแล้วก็มีพี่ๆหลายคนสงสัยเหลือเกินนะคะว่ารถแฟนนางหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเป็นพี่ที่รู้จักนะคะพี่ๆทุกคนแฟนนางอยู่ก็ยังหาเงินอยู่นะคะ22 ปีก็ไปหาเงินอยู่ประเทศนอกค่ะแต่ว่าไม่ได้ส่งเงินกลับบ้านนะคะขอโทษทีเพราะว่าที่นางมีอยู่ทุกวันนี้ก็คือก็แม่ก็พ่อค่ะแล้วก็ทำงานเจ้าของเองนะคะเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเวลาใครบ่นมาเราจะได้ไม่เจ็บปวด แต่ถ้าเกิดเราลื่นล้มเนี่ยเจ็บปวดทันทีเลยแกเอ้ยตัวนี้นะอะไรสาระอีกแล้วตัวนี้นะคะจะเป็นระบบห้องแอร์นะคะ 20,000 BTU ค่ะแล้วก็มีฟิล์มกันแดดลดถนอมสายตาด้วยนะคะมีกล่องมองหลังด้วยจ้าเบาะก็เป็นแบบเบาะใหม่นะคะรับรองสรีระคนขับ แล้วก็ตัวปล่อยเขาก็อยู่ข้างในไก่มือนะคะมีที่ชาร์จแบตแล้วก็ที่วางแก้วนะคะแล้วก็นาเกี่ยวอ่ะปากเกี่ยวอ่ะกว้าง 2.7 เมตรนะคะแล้วก็ถังบรรจุเขาก็ตัน4นะคะพี่ๆทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเกี่ยวนะคะก็มีทั้งเขาล่มเขาตั้งนะคะ อยู่กันมาประมาณเกือบ20 วันแหละประมาณตีไปแล้ว20 วันนะคะก็มีทั้งเขาล่มเขาตั้งนั่นก็เห็นบางเว้นนะคะบอกว่าคนที่เกี่ยวเขาต้องรักและรู้จักเสียดายด้วยบางทีวิ่งเร็วเก็บเขาไม่หมดหล่นจากพื้นเยอะอันนี้นางขอบอกหน่อยนะคะในฐานะที่นางขับรถเกี่ยวแล้วก็ในฐานะที่นางทำนาค่ะนางรู้จักเสียดายอยู่ค่ะบางครั้งอะค่ะรถน่ะมันก็วิ่งเร็วแต่ว่าถ้าเกิดเราเกี่ยวเขาซุกมากเกินไปนะคะตัวกวักอะเวลากวักเข่าอะมันสามารถทำให้เข่าที่บางพันอะมันหล่นจาก รวงได้ง่ายค่ะก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยถ้าเกิดว่าเกี่ยวเข่าซุกมากจนเกินไปอ่ะมัน ออกจากรวงแน่นอนค่ะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ แต่ว่านั่งเข้าใจจุดๆๆนั่นนะคะ จริงๆ คือถ้าเกิดเกี่ยวเขาแบบไม่สุกจนเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ได้ตีออกกระจายนะนั่นก็เข้าใจความรู้สึกอยู่ค่ะแล้วอีกบางอย่างนะคะ บางครั้งอ่ะเก็บขอบตามคันนาให้หมด อันเนี้ยต้องอยู่กับเจ้าของนาด้วยค่ะ เพราะว่าต้องนาบเข่าให้เจ้าของรถเกี่ยวด้วย เขาจะได้เก็บให้หมดแบบละเอียดนะคะ แล้วทุกอย่างอ่ะ มันก็อยู่ที่สภาพสถานการณ์ด้วย ไม่ใช่ว่าจะโทษแต่รถเกี่ยวอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็คือบางทีก็ต้องเข้าใจกันเนาะจ้ะเนาะไม่มีใครอยากให้เขาหล่นลงพื้นหรอกค่ะ เป็นไปได้หนูก็อยากเก็บเกี่ยวให้มันได้ทุกเม็ดทุกหน่วยเต็มหน่วยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ แต่บางทีเราก็เหลือให้นุ่งให้หนูบ้างเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีเม่นบอกว่า ซื้อเครื่องอัดฟางเลยบ้านหนูมีเครื่องอัดฟางอยู่นะคะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้โพสต์ลงนะคะแล้วก็จะว่าบางเม่นบอกว่าอวดจ้างอะไรเงี้ยเพราะบางคนเขาก็มีมากกว่าหนูเขาก็ไม่ถ่ายลงนะคะหนูก็เลยมันอยู่ช่วงๆค่ะว่าเราจะได้ไปทำสิ่งไหนนะคะ แต่ช่วงนี้นั่งเกี่ยวเขาก็เลยได้ถ่ายคลิปเกี่ยวเขานะคะ แต่ว่าคลิปที่น่าเอาเครื่องอัดฟางมาให้ดูคือเป็นคลิปปีที่แล้วจ้า